สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับนิสากาแฟ
และก็ฟีรัตนนท์นะครับผมในรายการ
เริ่ดม
เริ่ดมงลง
งล ง พี่ฟี่อยากร้องเพลงจังเลยอ่ะ
อ่าให้
อย่างนี้ Show me how to love how to love แล้วไงต่อนะ
ยังไง แป๊บหนึ่งจ้ะให้ตัวจริงเสียงจริงเขาเป็นคนร้องดีกว่าต้อนรับน้อง
อ๋อ
ALLY ครับผมเย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ส้วัสดีค่ะโอ้
ร้องยังไงนะคะ ALLY
เอ่ออย่างนี้เลยค่ะ
อ่า
Show me how to love how to love ค่ะ สวัสดีค่ะ ALLY นะคะ สวัสดีแฟนๆ ชาวเริ่ดมงลงนะคะ
โอ้
เอ
อุ้ยเป๊ะ
ย
อ
มาก
เป๊ะมาก
เปิดปุ๊บก็มาเลิศแล้วอ่ะอ่า
เอ อ
สดสดร้อนร้อนๆผ่านไปเลยกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด
ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่
นี่
special มากๆฮะที่ได้
ค่ะ
ALLY และก็ทีมงานเนี่ยมาร้องเพลงธีมให้กับคมชัดลึกในปีนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ถามถึงเรื่องของการทำงานเลยดีกว่าเอ้ย
ได้เลยค่ะ
มันยากมันเครียดยังไงบ้างเออ
คือจริงๆ พอเพลงนี้มาหนูรู้สึกว่ามันแบบ dynamic เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วมันมีความแบบอลังการของ
อืม
งานด้วยของแบบงานประกาศรางวัล มันก็จะกดดันนิดนึงว่าเอ้ยเราต้องเปิดเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เออ อ่า
แล้วก็จะมีความแบบยิ่งใหญ่ของดนตรีด้วย
อืมอืม
แล้วเสียงเราก็เลยต้องแบบเออยิ่งใหญ่ตามไปด้วย ซึ่งปกติหนูก็จะร้องอีกแนวหนึ่งอะค่ะ หนูจะแบบ
อ่า
อืม
ถนัดการร้องชิลๆ อาร์ แอนด์ บี มากกว่า แต่ว่าพอมาเพลงนี้มันก็ต้องแบบ
เออ ยิ่งใหญ่เออ
ฮึบ มากขึ้นค่ะ
ดูเป็นแบบต้องมีความเป็น star shining ออกมา
ใช่ค่ะ ซึ่งหนูก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ก็มาลองดูนะคะ
อ่า แต่แฟนๆคือแบบโอ้โหตบมือกันเกรียวกราวเลย
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
จริงเพลงนี้เลิศมากดิฉันฟังแล้วคือขนลุก
เออ
โอ้ย
เลย
เออ
ขอบคุณค่ะ
จะมีความเป็นเป็นดิสนีย์ดิสนีย์ใช่ไหมคะ
เออ
เออมันมันดูมีความเป็นดิสนีย์นิดนึงค่ะ
ใช่ไหมฮะ เออซึ่งเหมาะกับ ALLY มากเลยนะเอา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เหมาะมาก
จริงๆเออซึ่งพอฟังแล้วปุ๊บคือมีความแบบจริงๆคือเซอร์ไพรส์มากๆ
เออ
โอ้ย
เลยเ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อออย่างที่ ALLY บอกไปว่าตัวเองเนี่ยจะแบบถนัดแนว อาร์ แอนด์ บี
อืม
พอมาร้องเป็นแบบนี้มันจะเห็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งศักยภาพของ ALLY ไง
ใช่เหมือนเปลี่ยน
โอ้
เออ
character ไปเลยแต่ว่า
นี่คือรางวัลแห่งมหาชน นี่คือรางวัลที่ทรงคุณค่า ไม่หยุดจะพัฒนา จนกว่า หมดลมหายใจ
ได้ยินมาว่าน้องเนี่ยเขียนเพลงเก่งนะ
อ่า
โอ้ย
แล้วนางนางเขียนเพลงเองด้วย
เออ
ค่ะก็จริงๆเพลงที่ปล่อยล่าสุดคือเพลง Heartbeat นะคะคือเพลงที่หนูเขียน
ครับ
เออ
เองเลยก็เป็นครั้งแรกที่แบบเขียนเพลงจริงๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ปล่อยเพลงที่เขียนเองอะค่ะ
อืม อ่า เออเออ
ซึ่งแบบเหมือนเราแบบเออเขียนเล่นๆแล้วก็แบบ
อืม
อ่า
ได้ปล่อยซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แบบณตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเอออยากทำให้มันดีที่สุดอยากให้ภาษามันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ่า อืม
อืม
คิดว่าแบบเร็วๆนี้อาจจะยังไม่ได้แบบเร็วมากที่จะเห็นแบบการเขียนเองร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า เออ
เออ
ความมั่นใจอาจจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ skill ก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าแบบเชื่อว่าในอนาคตเดี๋ยวหนูน่าจะ ได้เขียนเพลงเองอีกแน่นอนค่ะ
จริงๆแล้ว
นี่ถามนิดหนึ่งว่าเรื่องของเพลง Heartbeat โมเมนต์ ณ ตอนนั้นที่แบบ เออ จรดปลายปากกาหรือว่าพิมพ์เขียนเลยเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดขึ้นมายังไง?
คือณตอนนั้นเหมือนหนูแบบอยากได้เพลงที่ฟังแล้วแบบ feel good อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเพลงที่หนูมีคือ
อา
How to Love ก็ก็ feel good ได้ แต่ว่ามันก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อา อืม
Boys Like You คืออืมไม่ไม่ได้ feel good ขนาดนั้น มันก็จะเต้นแบบแรงมากๆ
อา
แล้วหนูก็มีผ้าเช็ดหน้าที่ก็เต้นเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีดาวเวอร์ชันในของ
อืม
ALLY ที่ก็เศร้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เลยยังไม่มีเพลงที่แบบเป็นฟังก์ชันนั่งฟังชิลๆอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็เลยอยากได้แบบเพลงที่อ่า
เออ
พออย่างนี้อย่างนี้
คือฟังแล้วแบบหัวใจ
เออ
บ้าง
พองโตงี้
นี
ใช่ค่ะเลยอยากได้
่เออ
เออ
เพลงแบบนั้น แล้วก็คำว่า heartbeat อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าหนูได้ทำนองก่อน
อืม
แล้วก็เลยแบบ work จากตรงนั้นค่ะ
เอ
เอ้
เฮ้ย
อ
ย
ดูมีความ
คือแบบ คือเขามีสเต็ปของเขา
อยากถามถึงเรื่องเรียนนิดนึง
นี่
ได้เลยค่ะ
ว่าแบบ มีการแบ่งเวลาในการเรียนยังไงจัดสรรเวลายังไง
จัดสรรยังไง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะก็ที่มหาลัยหนูจะเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะเพราะ
ครับ
อืม
ว่าหนูเลือกเป็นแบบ option ที่เรียนออนไลน์เพราะว่าไม่มีเวลาไปเรียนที่อเมริกาเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
ก็เลยเลือก option เรียนออนไลน์แล้วก็ปกติจะเรียนดึกมากๆค่ะ
อา
ก็จะเรียนแบบตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างนี้เลย
อืม
ซึ่งก็ทำการบ้านในระยะเวลาสมมติกลับถึงบ้านแบบสี่ทุ่มก็
ค่ะ
สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ก็อาจจะทำการบ้านใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้ามีเวลาแบบว่านอนพอก็จะเข้าคลาสแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบต้องตื่นตีห้าอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะส่งอีเมลไปบอกครูว่าแบบ
อืม อืม ครับ
พักเนาะ
ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆค่ะ
<laughs> เออ
แต่ครูเขาก็เข้าใจค่ะเพราะว่าแบบด้วยเรื่อง
เออ
time zone ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบ
อืม
เออ
ยึดเวลาของเขา มันก็จะเป็นแบบช่วงบ่ายของเขา
อืม
ซึ่งเราก็แบบไม่สะดวกจริง
อา <chuckles> เออ ขอนิดหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวไปตามเก็บเอา
ๆใช่ค่ะหนูก็ตามเก็บแบบทุกวันอยู่แล้วใช่ค่ะ
เออ
นอกจากนี้แล้วอยากทำอย่างอื่นอีกไหมในวงการบันเทิง
โอ
เป็นพิธีกรอะไรเงี้ยว่าอย่าดีกว่าเดี๋ยวเราตกงาน
้
<chuckles> ใช่ไหม ฉัน ฉันว่าคำ
<laughs> ฉันว่าเดี๋ยวเราตกงาน
คำถามนี้เราปัดไปก่อนไหม
เออ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
อยากทำอะไร
อืม
อืม
เออ
ถ้าเกิดว่าในวงการนะคะ
อา
อืม
อยากทำอะไรดีอะ
เออ
อยากปล่อยเพลงให้มากกว่านี้
แสดงว่า
เอ
แล้วกันค่ะเพราะว่าแบบ
อ่
อ
เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ปล่อยเพลงคือจริงๆ
า
อืม
แบบหนูเดบิวต์มาสามปี
นี่แหละอืม
สามปีแล้วเพิ่งมีเพลงตัวเองจริงๆแค่สี่เพลงเองค่ะเลยรู้สึกว่าแบบเราเราควรจะมีเพลงมากกว่านี้ก็เลยอยากจะออกเพลง
อา อืม
อืม
มากกว่านี้แต่ว่าถ้าแบบนอกวงการหนูอยากทำเบเกอรี่มากเลยค่ะ
เออ
ใช่คือหนูชอบทำขนมทำเก่งไหมไม่เก่งแต่ว่าอยาก
อา <laughs>
เปิดร้านค่ะไม่รู้ทำไมใช่
เออ จุด
อ่ะเปิด
ค่ะ
มันต้องมีจุดเริ่มต้นเรื่องของการแบบอยากทำเบเกอรีแบบไปเห็นใครมาหรือคนที่บ้านทำยังไง?
<chuckles> อ๋อคือคุณยายหนูอะค่ะเขามีร้านอาหารของตัวเองคุณน้ากับคุณยายคือแบบว่าคุณยายทำร้านไทยอิตาเลียนอะค่ะก็จะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารอิตาเลียนเพราะว่าคุณยายแบบเป็นคนอเมริกันเลยแบบผมทองเลยอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแล้ว
อา อา ครับ อืม อา อืม
อืม
ก็คุณน้าก็คือมีร้านก๋วยเตี๋ยวกับหมูกระทะข้างๆของคุณยายเลยค่ะ
ติดกันเลย
ใช่ติดกันเลยใน
อ๋อ
เออ
ที่เดียวกันนะคะมันจะเป็นแบบลานวงกลมแล้วก็แบบบึ้ม
อา <chuckles> เออ
ใช่แล้วหนูก็เลยโตมากับการที่แบบได้ลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ได้แบบได้เก็บออเดอร์ได้รับออเดอร์ด้วยค่ะใช่ค่ะก็เลยชอบมากๆค่ะ
อา ว้าว เออ เห็นไหม คือหลายคนมองว่าแบบ อ่า ชีวิต ALLY น่าจะแบบ โอ้ ทุกคนจะแบบดูแลเป็นเจ้า
เจ้าหญิง
ไม
หญิงเนาะ
่
เออ
แต่ชีวิตจริงของเธอนี่คือไม่น่าเชื่อว่าเป็นเด็กรับออเดอร์
เป็นแบบ
เป็นเด็กลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม
หนูชอบมากเลยค่ะ
เออ
มาสามารถมาเจอกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าหนูอาจจะแบบอย่างนี้อยู่
<laughs>
ฝากร้าน
หรือไม่
เออ
ไหมคะฝากร้าน
ก็แบบ ร้านแบบเอ้ยร้านชื่อซาร่าเจนกับซาร่าเตี๋ยวเรือค่ะ
เออ เวลาขึ้นเวทีจะมีความแบบเครียดหรือว่าทำงานต่างๆ ก็จะมี
อ่า
ค่ะมีบ้างค่ะ
แอบความเครียดนิดนึง
เออ
มุมอื่นนอกจากนี้ที่แบบเรียกว่าแบบเป็นการกดดันตัวเองเรื่องของนอกจากเรื่องของการทำงานมีอะไรอีกบ้าง
อืม จริงๆ หนูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ sensitive เรื่องงานหรือว่ากดดันเรื่องงานเหมือนกันนะคะแต่หนูแค่แบบไม่ได้คิดว่าอยากจะเอาออกมาให้คนดูขนาดนั้นเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอันนั้นคืออยู่ในส่วนที่เราต้องจัดการเองแบบว่าความ
อืม อืม อา
อืม
กดดันต่างๆ เราต้องจัดการเองว่าเราจะทำยังไงให้ปัญหานี้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เราทำอะไรได้ในส่วนของเราเราก็จะทำเพื่อที่จะแบบทำให้อาชีพของเรามัน improve มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็มีบ้างที่กดดันแต่ว่ารู้สึกว่าแฟนคลับเขาก็ให้กำลังใจเราในแบบ
อา
way ที่เขาช่วยเรามากๆแล้วทั้งๆที่จริงๆเขาไม่รู้อะค่ะว่าเราเจออะไรบ้าง
อืม
แต่ว่าในวันวันหนึ่งที่แบบเขาอาจจะส่งอะไรมาหาหรือว่าลง
ครับ
story หรือว่าทวีตอะไรแล้วเราเห็นนะคะ
อืม อืม
มันก็ช่วยหนูได้มากๆแล้วเลยคิดว่าสื่อสารกันทางกระแสจิตบ่อย
อา <laughs>
<laughs> ว่าแบบว่าอุ้ยเฮ้ยหนูเครียดอยู่พอดีเลยเขารู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยไม่
อืม อา
เออ
ได้รู้สึกว่าแบบเราอยากจะทวีตหรืออะไรขนาดนั้นเพราะกลัวเขาเป็นห่วงด้วยว่าแบบเอ้ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าเดี๋ยวเราแบบอยู่ไปเราค่อยๆแก้ปัญหาไปมันก็จะดีขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม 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 เออ ดูมุมมองของ ALLY แล้วคือแบบ เฮ้ย คือ คือทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตัวเองก่อน
positive
เออ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นการดูแลแฟนคลับอย่างหนึ่งด้วยอะ
อืมใช่
เออ
ไม่จริงๆก่อนหน้านี้มีคนแบบบูลลี่น้องว่าแบบเออแบบจากลูกเป็ดขี้เหร่อะ
โอ๊ย
อืม
จนทุกวันเนี้ยน้องน่ารักมากๆคือบูลลี่ไม่ได้แล้วนะอย่าว่าอย่าหาว่านะ
ใช่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นหงส์เรียบร้อยแล้วจ้ะ
สุดสุด
เ
โอ๊ย
สุดไม่งั้นไม่ได้โชว์ในงานคมชัดลึกแล้วแบบเริ่ดมงลงแน่นอน
ออ ก็บอกแล้วว่าโชว์ที่มางานคมชัดลึกคือเลิศทุกคนจริงๆ
อืม
ใช่
คุยขนาดนี้คือเห็นไหม เห็นศักยภาพของน้อง ทั้งเรื่องของการทำงานเอง เรื่องของการเรียน แล้วก็เรื่องของความคิด แล้วก็การใช้ชีวิตด้วยอะ อันนี้คือเรา
อืม
ชอบมากๆเลย
น่ารักขนาดนี้เนี่ยมีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
เออ
จริงๆไม่มีเลยค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ <chuckles> จริงเหรอ?
จริงๆค่ะหนูหนูน่าหนูน่าจะดูเป็นคนที่แบบไม่น่าเข้าหาป่ะคะ
ฉันไม่เชื่อเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฉันว่าเขาอาจจะคิดว่าแบบน่ารักขนาดนี้คนจีบเยอะแน่เลยนี้
เธอ
อ๋อ
พี่พี่ก็คิดแบบนั้น
หรือเปล่า ใช่ไหม
คือน้องน่ารักแล้วก็สวยมากอะเธอฉันนั่งแล้วแบบ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
โอ๊ย น้องแบบพูดไปคือเขามีออร่าบางอย่างที่เปล่งประกายออกมา
อืม
ทำให้เราแบบต้องมองอย่างเงี้ยเออมีความวาดสเปคไว้เป็นแบบไหนไหมว่า
อืมอืม
อืม
เอ้ย คนที่จะเข้ามาคุยกับเรามันต้องวางสเปคไว้อย่างเงี้ย
เออเออ
อืมรู้สึกว่าแค่เป็นคนที่แบบ จริงใจแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรคะพื้นฐานความความ
คิด
positive mindset นี่ป่ะ
อา
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเหมือนเหมือน
อ่า
morals หนูไม่แน่ใจว่าคำนั้นภาษาไทยคืออะไรแต่ว่าแบบ
มีคุณธรรมมีเป็นคนดี ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ฉันจะเอาของตัวเองมาแล้ว
<laughs>
<laughs> แบบแบบ
เนี่ย
morals แบบว่าในเรื่องด้านการใช้ชีวิต
แปลว่า
อ่า
แปลว่าอะไรอะคะ
มีศีลธรรม
อ่
ศี
คุณธรรมใกล้เคียงกัน
า
ศีลธรรมคืออะไร
มี
ศีล
อะคะ
คุณธรรมไงแบบเป็น
ธรรม
ศี
คนดีอ่ะ
เป็นคนดีนั่นแหละเออ
คือคือเหมือนกับว่าหนูแค่
เออ
<chuckles>
เป็นคนที่อะสมมุติว่าสมมุติว่า เหนื่อยกันเลย
น่ารักนะ
คือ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 อุ้ยเสียงหาย คืออ่าแบบในในด้านในด้านการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ คือเหมือนแบบแค่ขอให้เขาจริงใจกับสิ่งที่เขาทำเหมือนกัน หรือว่าแบบว่า
อืม
อืม
เออศีลธรรม ไม่รู้หนูไม่ใช้คำนั้นละกันเพราะหนูไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่าแบบเหมือนในด้านการใช้ชีวิตแบบว่า
<chuckles> เออ
ไม่ได้แบบไปเรื่อย <laughs> หรือ
อ่
หรือว่าแบบ
อืม
า
คบหลายคนพร้อมกัน
อ
อ่า
อะไรเงี้ย <laughs> ใช่แค่
า
ชอบคนดีไม่ชอบคนที่ทำอะไรไม่ถูกต้อง
นั้นแหละค่ะ
อา จริง มีความจริงใจ
อ่าจริงใจ
จริงใจ
อาแล้วก็โฟกัสอา
แค่จริงใจเลยค่ะ
เออ
เ
เออ
ใช่ค่ะ
ข้าใจแล้ว เมื่อกี้พูดถึงหัวใจไปแล้ว อีกหัวใจอีกดวงหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันให้กับ
ค่ะ
ALLY ก็คือเหล่า ๆ พี่ ๆ ALLY อา
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนี่คือแบบทำพรอเจกต์ให้ทั่วสยามเลยเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือวันเกิดที่ผ่านมา
อ
อืม
หนูสิบ
ใช่
อืมอืม
เก้าค่ะ แล้วก็ใช่เพิ่งสิบเก้าค่ะ เอ่อพี่พี่ ONLY คือเป็นแบบ คือจริงๆ ไม่ได้มีแค่พี่ๆมีแบบว่าคนแบบ ONLY อายุเท่าหนูด้วย หรือว่าเป็นน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมๆ
ที่รู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ใหญ่มากๆสำหรับหนู
อืม
คือเวลาแบบหนูมีเรื่องเครียดหรือมีเรื่องเศร้าจากอะไรอะค่ะ หนูรู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มคนที่หนูพึ่งพาได้จริง ๆแบบว่าเขาไม่เคยทำให้หนูเสียใจ
อืม
ไม่เคยทำให้หนู ไม่ไม่มีการแบบไม่มีการผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่าเหมือนแบบเป็นกลุ่มแฟนคลับที่อาจจะไม่ได้แบบใหญ่โตมาก
อืม
แต่ว่าเขาแค่ทำให้เราสบายใจมากๆ เวลาได้พูดคุยด้วยหรือว่าอยู่ด้วยอะค่ะ
อืม อืม
เวลาเจอหนูก็เลยจากคลิปต่างๆที่คนอาจจะเห็นมันเลยดูแบบ เราเลยดูสนิทกันมาก เพราะว่าหนูไม่ได้อยากคิดว่าเขาเป็นแค่แบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อยากรู้สึกว่าเออเป็นแบบครอบครัวหรือเพื่อนมากกว่าที่แบบ
อืม
เราสามารถพูดคุยด้วยได้แชร์อะไรต่างๆ
อา
ได้แบบจริง
อืม
ๆ วันไหนที่เขาถามว่า เอ้ย เราเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะตอบได้จริงๆว่าเอ้ยเหนื่อยพี่แต่แบบไม่เป็นไรมาเจอแล้วหายเหนื่อยแล้วอะไร
อา อืม อ
อ่
เงี้ยค่ะมันแบบ
า
า
เหมือนมันไม่ได้มีความที่เราจะต้องเอ่อไม่เป็นตัวเองกับเขาอะค่ะ
อ
เหมือน
อื
า
เขาเขาทำให้เราอยากเป็นตัวเองมากขึ้น
ม
อืม
อืมอืม
เพราะว่าแบบ เวลาที่เหมือนตอนหนูเดบิวต์มาค่ะ หนูบอกเลยว่าแบบหนูไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้น เพราะว่าตอนนั้นมันกดดันนิดนึงว่าแบบเพิ่งเปิดตัวมาแล้วหนูต้องเป็นใครหรือเปล่าถึงจะแบบเออถึงจะไปจุดที่ตัวเองอยากอยู่ได้อะค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าพอมาเรื่อยๆหนูแบบเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วอย่างเงี้ยคือหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม
แล้วเขาก็แบบเหมือนชอบมุมนี้มากกว่ามั้งคะแบบการที่หนูพูดมาก
อืม อา อืม
<laughs> การที่หนูพูดมากแล้วก็แบบ
<laughs> เออ
เมาส์ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เหมือนเขาก็จะแบบชอบตัดคลิปในช่วงนั้นมา
อืม
ซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบเราสบายใจมากขึ้นที่จะเป็นตัวเอง
อืม
เพราะว่าแบบเขาพูดพูดว่าเขาชอบมุมนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ทีนี้แน่นอนว่าอีกหนึ่ง เรียกว่ากลุ่มแล้วกัน กลุ่มคนที่สนับสนุน ALLY มาตลอด ก็คือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะครอบครัว
เออ ใช่
เย้
อยากขอบคุณทั้ง สอง ท่านยังไงบ้าง
น้ำตาจะไหล
โอ้ยน้ำตาจะไหลค่ะก็คือ
เออ
แม่ก็จะเป็นคนที่แบบไปหลายที่กับหนูมากๆเขาก็จะคอยไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนหนูก็ยังฝึกขับรถอยู่ยังไม่ได้แบบแข็งแกร่งที่จะ
อืม อืม
อืม
ไปคนเดียวแล้วหนูก็แบบเออรู้สึกมั่นใจมากกว่าเวลาแม่อยู่ด้วยเพราะว่าเขาก็จะเข้าใจหนูว่าแบบหนูเป็น
อืม
perfectionist มากๆอะค่ะ
อืม
อืม
แบบหนูจะแบบต้องการภาพในหัวอะไรหนูจะมีภาพแต่ว่าหนูจะอธิบายไม่เก่งอะค่ะ
อืม อา
อืมอืม
บางทีแม่ก็จะช่วยแบบหาคำให้หนูไปพูดว่าอยากได้อะไรแม่ก็จะแบบอ๋อแบบนี้แบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็จะเป็นคนที่
อืม อืม
detail หน่อยแล้วก็พ่อก็จะเป็นแบบฝ่าย entertain มากกว่าค่ะ
อา
สาย
<chuckles>
ฝ่าย
ชิลสายชิล
ใช่ค่ะสาย chill แบบเอ้ยอันนี้เป็นไงบ้างหรือว่า
อืม
อืม
บางทีแบบเขาก็จะขับรถมารับแล้วก็แบบไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่กับแม่ก็จะ feel นึงอยู่กับพ่อก็จะ feel นึงค่ะ
อืม
แม่ก็จะแบบจริงๆแม่ก็เฮฮาตลกนะคะแม่แม่ดูเป็นคนเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วแม่ตลก
<chuckles> อืม
มากๆค่ะก็อยู่ด้วยกันก็จะรู้สึกแบบเหมือนเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
ครับ
เวลาหนูคุยโทรศัพท์กับแม่หรือแบบคุยกับแม่โดยที่เพื่อนแบบฟังเพื่อนก็จะคิดว่าเฮ้ยคุยกับใครอะแบบ
อืม
อา
ทำไมดูสนิทจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนิทมากอา
ก็คือคุยกับแม่นั่นแหละค่ะ
เอ
<chuckles>
แล้วก็พ่อก็ก็สนิทเหมือนกัน
อที่ไหนได้
อืม
ค่ะแต่ว่าก็จะสนิทอีกแบบ
อืม
จะเป็นแนวแบบแมนๆมากกว่าใช่ค่ะ
แมน ๆ อา
อืม
เห็นว่าถ้าเกิดไม่มีทั้ง สอง ท่านนี่คือบอกเลยว่าโอ้โฮ <laughs> ความฝันอันสูงสุดของ
อยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้
ALLY ที่เราวาดไว้ ณ ตอนนี้ดีกว่า
หนูรู้สึกว่าตอนที่หนูเข้ามาในวงการอะค่ะแบบความฝันหรือว่าความคิดมันยังคิดในภาพที่แบบอุ้ยอยากขึ้นที่นี่จังเลยหรือว่าอยากแบบอยากให้เพลงมันอย่างนี้อย่างนี้หรือว่าเราเห็น
อา อืม
success แบบเหมือนเราเห็น success เป็นสิ่งที่เราต้องแตะให้ได้อะค่ะแต่
แต่ให้ได้ อืม
อืม
ว่าจริงๆแล้วพอแบบอยู่มาเรื่อยๆหนูรู้สึกว่าแบบเราได้ความรู้สึกนั้นมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ต่อไปเฉยๆอะค่ะคือเหมือนแบบมันรู้สึก
อืม
success แต่มันก็พอรู้สึกอย่างนั้นปุ๊บเราเริ่มคิดแล้วว่าต่อไปเราต้องทำยังไงให้มันดีกว่านะตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อา
อืม
หนูก็เลยคิดว่าเออแบบเรากลับมาโฟกัสที่ความสุขของตัวเองดีกว่าว่าถ้าความสุขของเราคือการแบ่งเวลาให้ครอบครัวได้ให้กับเพื่อนได้แล้วให้กับงานได้แล้วแบบมัน
อืม
time management มันดีแล้วเรามีความสุขมากที่สุดหนูแค่โฟกัสเรื่องการ manage เวลาค่ะหนูจะไม่ได้โฟกัสว่าแบบเพลงต้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบ
อา
อืม
คือมีความสุขกับการใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดามากกว่าแบบว่าต้องไปโฟกัสกับตัวเลขหรือว่าแบบอะไรที่เหมือนเป็น
อ่า
material อะค่ะใช่
อา
อืม
ค่ะ
คือเรียกง่ายๆเลยคือความฝันอันสูงสุดเนี่ยคือการมีชีวิตที่มีความสุข
โอ้โฮ สุข ถูกต้อง
ได้นอนหลับเต็มอิ่ม
ใช่ค่ะ
อา
โอ้
กินข้าวอร่อยอยู่กับครอบครัวและคนที่เรารัก
ครอบครัวที่เรารักถูก
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ต้อง
แค่นั้นเลยค่ะ
แค่นั้นเลย
เออใช่ไหมจริง
ใช่ค่ะ
ๆชีวิต
เออ
ชีวิตคนก็ไม่ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ใช่
โอ้โฮ วันนี้คือเต็มอิ่มมาก ๆ ที่มาคุยกับ ALLY นะครับ
ใช่
ขอบคุณด้วยครับผมที่ให้เกียรติกับเริ่ดมงลงของเรา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็คือแขกรับเชิญนี่คือมงลงจริง ๆ
เออ
มงลง
มากๆด้วย
ขอบคุณค่
มาก
นะครับ
ะ
เลิศจริง
ใช่
ๆ
เหมาะกับรายการมากถ้างั้นเดี๋ยวเราปิดกันไปพร้อมกับท่ารายการหน่อยไหมอ่ะสามสองหนึ่งเริ่ดมงลง
อะ ถูกต้อง ได้เลย เริ่ดมงล ง
เรา